สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก IchibanKuji นะครับ ประจำเดือนที่ 12 ในปี 2019 นะครับ ชื่องานชุดนี้ก็คือ ExtremeSaiyan นะครับ ซึ่งงานจับฉลากชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยรางวัล A รางวัล B แล้วก็รางวัล C รางวัล D นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ จะเป็นงาน LastOne นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องก็ตัวนี้จะเป็นชื่องานจับฉลาก IchibanKuji นะครับ แล้วก็เป็นงาน ExtremeSaiyan นะครับ ชื่องานจับฉลากตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น DRAGONBALL Super นะครับลาย Master Read Extra นะครับ ในส่วนของด้านหน้าของกล่องนี้จะเป็นรูปของโกคู UI นะครับ แต่ว่าเป็น UI ยังไม่ใช่ร่างที่สมบูรณ์นะครับ ผมเขาจะออกเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็น UI ร่างสมบูรณ์นี่ผมจะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นชื่อเลยครับ Ultra Instinct ครับซุนโกคูนะครับ หรือโกคู UI นั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ ด้านหลังของกล่องก็เป็นชื่อ Master Read Extra นะครับ ชื่อลายของงานชุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดของงานนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับ ด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นเหมือนการระบายด้วยพู่กันนะครับ แต้มแต้มสีออกไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องนะครับ ด้านบนของกล่องเนี่ยก็จะเป็นชื่องานนะครับ ExtremeSaiyan นะครับ เป็นงาน LastOne นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ เดาเอา นี่ครับ แล้วก็เป็นงาน LastOne Lot Japan นะครับ จะไม่มีสติกเกอร์แมวทองนะครับ เนี่ยครับ เปิดออกมาครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ งานชุดนี้นะครับ จะไม่มีกล่องน้ำตาลแข็งอยู่ด้านในนะครับ จะเป็นพลาสติกใสแทนนะครับ อันนี้นะครับ ออกแกะออกมาก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับ เป็นส่วนฐานกับส่วนหัวนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนตัวนะครับ มาทั้งตัวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานก็เป็นฐานใสนะครับ ฐานใส เนี่ยครับ ฐานใสธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็เรามาดูส่วนหัวกันนะครับ นี่ครับ ไฮไลท์ของเขาก็คือส่วนหัวนี่แหละครับว่า โกคู Ultra Instinct ครับเป็นร่างก่อนจะเป็นร่างสมบูรณ์นะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ นี่ครับก็จะมีประกายเงินนะครับนี่ครับโหดูสิประกายเงินสวยมากครับตัวนี้ นี่ครับผมก็ไปเป็นประกายเงินนะครับ นี่น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เพราะว่าปกติตัว UI ตัวที่ผ่านมานะครับงานจับฉลากที่ทำมาเนี่ย ผมเขาจะไม่ทำเป็นประกายแบบนี้นะครับ เนี่ยมองมามันจะเป็นประกายนะจะเป็นออก เป็นดำหมอกๆครับเป็นสี ดำหมอกนะสีมันจะไม่ขาวเลยครับ มันจะเป็นสีหมอกนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาทำเป็นประกายครับโอ้โหสวยมากครับ นี่ครับแล้วก็หน้านี้ลงสีคิ้วนี่ดำเข้มเลยครับตานี่ก็ไม่เลอะเลยครับลงสีสวยงามมากตัวนี้ โอ้สมแล้วที่เป็นLastOneนะครับตัวนี้ สวยจริงสวยมากตัวนี้ งานชุดนี้เป็นตัวสวยๆนะครับเก็บตัวไหนก็ได้นะครับสำหรับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ A B C D นี่เก็บได้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนตัวนะครับ ขากับตัวนี้จะให้มาทั้ง ตัวเลยนะครับเหมือนกันนะครับ เป็น น่าจะเป็น body เดียวกันเลยครับกับงานรางวัล A เนาะเปลี่ยนแต่หัว โอเคเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนรองเท้านะครับนี่ส่วนรองเท้าก็จะเป็นลายแตกๆด้วยนะครับนี่ทำรายละเอียดแตกๆด้วย นะครับ เป็นรองเท้านะครับเป็นรายละเอียดเหมือนผ่านการต่อสู้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ แล้วก็นะครับมันจะเป็นส่วนกางเกงนะครับกางเกงก็ทำขาดๆนะครับ ช่วงขาดนะครับแล้วก็มีการลงไฮไลท์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไล่สีนะอันนี้จะเป็นสีเข้มนะครับตรงนี้จะเป็นสีอ่อนนะครับ มีเข้มกับมีอ่อนนะครับเป็นการไล่สีนะครับด้านหลังก็จะเป็นไฮไลท์นะครับช่วงที่ รอยพับรอยย่นของกางเกงนะครับก็จะมีการลงไฮไลท์ด้วยนะครับช่วงกางเกง นะครับอันนี้จะเป็นส่วนตัวนะครับส่วนแขนกับส่วนตัวนี้มีการลงไฮไลท์นะครับ ช่วงกล้ามเนื้อนะครับนี่ก็มีการเล่น ไฮไลท์ช่วงกล้ามเนื้อนะครับ นะครับนี่ก็ลงไฮไลท์ช่วงกล้ามเนื้อนะครับ ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลังโอ้โห สวยเป๊ะนะครับกล้ามเนื้อ ชัดเจนนะครับลงกล้ามเนื้อชัดเจนมาก ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ ผมว่าน่าจะเป็น body เดียวกันกับรางวัล A ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวเอารางวัล A มาเทียบนะครับ นี่ครับประกอบส่วนหัวก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของฐานนะครับ ฐานก็ มาใส่ตรงรองเท้าตรงนี้นะครับ นี่ ใส่แล้วก็ จะได้รู้ว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากครับโดยเฉพาะผมตัวนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ผมจริงครับ ส่วนหัวส่วนผมนี่สวยงามมากเดี๋ยวผมจะไปเอารางวัล A รางวัล B รางวัล C มานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทียบงานรางวัล A กับ LastOne กันก่อนครับว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับถ้าสังเกตนะช่วง นี่ครับ body เดียวกันเลยนะครับผมว่า เหมือนกันเด๊ะๆนะครับ นะครับเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเหมือน A นี่จะลงไฮไลท์เข้มกว่านะครับตัวนี้ กล้ามเนื้อตัวนี้เหมือนจะบางๆกว่านิดนึงนะครับไม่ลงไม่เข้มเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นกางเกง นี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับ รองเท้านี่ก็เหมือนกันเลย โอเคเหมือนกันหมดเลยเนาะมีแค่ส่วนตัวนะครับ สีแบบอันนี้ดอกจางๆลงนิดนึงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเทียบกันกับอีก รางวัล B โอเคครับนี่ครับนี่คืองานจับสลากชุด ExtremeSaiyan นะครับรางวัลไล่มาจากทางซ้ายมือนะครับรางวัล A รางวัล B รางวัล C แล้วก็งาน LastOne นะครับส่วนงานรางวัล D นี้จะเป็นตัวโกจิต้าผมดำนะครับร่างเบสก็ตัวนี้ผมไม่มีเนาะก็มีแค่4ตัวนะครับชุดนี้ คือจริงๆเก็บตัวไหนก็ได้ครับชุดนี้สวยทุกตัว นะครับโอเคครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับงาน LastOne นะครับก็สุดท้ายครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับขอบคุณครับ